นะฮะไม่ เดินไปเหนื่อยกว่านะครับเดินไปเหนื่อยกว่าไม่เป็นไรครับวันนี้นะครับมีเรี่ยวมีแรง
เพราะว่า
นะก็จะเหนื่อยเหมือนเดิม
ต้องละหมาดก่อนพระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมอาจารย์แล้วพอตื่นบอกตื่นมาตี 3แล้ว
ขึ้นแล้ว
พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
ผิดเวลา
พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
ตกลงตีหนึ่งเนอะ
ตีหนึ่งตีหนึ่งต้องตีหนึ่งนะโอเคนะน้องขวัญนอนกับอาจารย์วิมลเรียบร้อยดีนะครับ อ๋อครับกลคอกๆเดี๋ยวจับคู่ใหม่เดี๋ยวเอาคู่ใหม่ให้กลคู่กันเลย <laughs> ครับ ไปเลยเหรอฮะ
ทิ้งกายตายสนิท
อ๋อ นี่ไงส่วนคนอื่นที่บอกว่าไม่รู้เปิดยังไงเพราะว่าอะไรครับไม่สนใจ ฉันเอาของในห้องน้ำเซ็ตก็เซ็ตเลยนะครับผมเคยไปครั้งหนึ่งอาจารย์ ไปกับลูกน้องหรือว่าไปกับอีกแล้วเอาแบบบอกแข็งๆเลย โอ๊ยแต่คืนนี้อ๋อคืนวันที่2หรือที่3ที่ว่านอนเป็นแบบเสื่อ
วันที่สาม
นะครับเป็น เสื่อผืนหมอนใบนะ
นอนรวมกันเลยนี่
อาจารย์มีเรื่องจะเมาผมไม่ได้ว่าเด็กเราหรือเปล่าหรือเด็กที่อื่นอ๋อที่อื่นที่อื่นที่อื่นเวลาที่ไปเกาหลีเนี่ยมันจะไปนอนอยู่ที่ที่หนึ่งเขาเรียกว่าสกีรีสอร์ท เป็นแบบพื้นไม้แล้วก็เขาก็จะมีเหมือนกับว่าฮีเตอร์อยู่ใต้พื้นแล้วเขาก็จะมีเหมือนกับ เบาะบางๆให้เราหนึ่งอันอาจารย์ตั้งอยู่แล้วก็มีหมอนลูกค้าก็เข้าไปนอนเอาด้วยเจ็บหลัง เพราะว่ามันแบบมันชั้นเดียวมั้งก็ขึ้นมาบ่นบนรถว่า ห้องโรงแรมก็แพงนะไม่ดีเลยเจ็บหลัง ก็เงียบทุกคนก็เงียบหมดเลยแล้วถามว่าแล้วห้องนี้อะคะอ๋อมีเบาะหลายอันค่ะอาจารย์คะอีเบาะอะค่ะมันอยู่ในตู้อีกประมาณ100อัน ถ้าจะมาเรียง <laughs> อาจารย์เด้งดึกทั้งคืน เขาไม่เรียงเจ็บหลังแต่นี่ไม่เพราะว่าเบาะมันจะอยู่ในนั้นโอเคแบบเบาะใช่ไหมฮะเบาะไม่โอเคไม่โอเคเหมือนกัน
เข้าห้องไปไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยนะฮะอาจารย์
โตเกียว นะครับถึงพวกเราจะไม่มีเพื่อนเป็นยากุซ่านะฮะแต่เราก็ เดี๋ยวขอบไกลนึงเดี๋ยวใกล้ๆคุยอยู่ไม่ใช่ โรงแรมโทรมาทวงไม่ใช่ แป๊บนึงครับแป๊บนึง
มิกจะมี
นั่นครับใช่ครับ ครับ อ๋อ ครับ ก็ น้องมิ้งนี่ก็มีเพื่อนคนหนึ่งก็คือน้อง
เดินมา อ่ะคุณมาทำอะไร ก็มาสมัครเห็นเขียนว่าต้องการคนพูดภาษาญี่ปุ่นได้ มานี่มานี่มานี่เรียกพาหนูไปหาอาจารย์ผู้จัดการใหญ่เลย ชื่อคุณโฮริซังเป็นญี่ปุ่น ไปถึงไปบอกคุณโฮริซังหมดเลยว่าเนี่ยหนูมาสมัครพูดญี่ปุ่นนี้ แล้วก็สัมภาษณ์โดยตรงกับเขากับคุณโฮริซังแล้วแกก็สัมภาษณ์แบบง่ายมากเลยแกพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็เป็นคำตอบให้หนูต้องตอบคำนั้นน่ะ หนูก็เลยแบบไม่ต้องใช้ไอเดียตัวเอง ไม่ได้ต้องใช้ความสามารถตัวเองอะไรเลยก็เลยเอาฟังฟังแกแล้วก็ตอบคำที่แกให้มานั่นแหละ สามคำแล้วก็โอเคพรุ่งนี้มาทำงานแล้วก็ฮะ แต่ตอนแรกแกก็บอกว่า คนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นบอกไม่ใช่ หมวยเมืองไทยค่ะ ก็คือ พ่อแม่นี่เป็นจีนเลย คือแม่นี่มาจากเมืองจีนแล้วก็คุณพ่อเนี่ยมาเกิดเมืองไทย แล้วก็ไปเรียนภาษาจีนแล้วตอนหลังก็ไปเอา กลับไปเป็นสัญชาติจีน ก็เลยถือไปต่างเป็น charter คู่ก็มีนะคะเป็นฮันนีมูนคู่เรียนฮันนีมูนแต่เป็น charter ก็ไกด์ประกบ1 1 1หมดเลยห้าคู่ก็ห้าไกด์แต่ว่าไปด้วยกัน รถเก๋งคนละคันคนละคัน แล้วก็เริ่มมาเป็นรถตู้เริ่มมาเป็นรถ เรียกรถ
รถกลาง
KM รถกลางแล้วก็จะมาเป็นรถบัส ก็ทำตรงนี้มาตั้งแต่อายุ 20
ปัจจุบัน
ปัจจุบันก็ยัง
50
50เพิ่งจะ25เอง ตัวเลขไม่ขยับค่ะ ก็มาแล้วก็ตอนแรกยังคิดว่า มาทัวร์เอาบาวเนี่ยอันนี้คือทัวร์เอาบาวนะคะก็ยังคิดว่าคงทำไม่ไหว เพราะว่า เดินเยอะอ่ะอยู่ที่นี่เดินเยอะมาก
แต่เดินแล้วก็ไม่ปวดขา
แต่เดิน แต่เดินแล้วก็โอเคอ่ะอันนี้ก็พอดีเป็น
แสดงว่าเมืองไทยไม่ได้เดินแบบนี้ใช่ไหมคะ
เดินน้อยกันนี่ค่ะอย่างพระราชวังบางปะอินเรายังเดินไม่ถึงเท่าปราสาทโอซาก้าเมื่อวานเลย ก็ยังอันนั้นก็คือเดินเยอะที่สุด
ยกเว้นขึ้นภูกระดึง
ก็บอกว่าบ้านเราพยากรณ์อากาศจะประมาณวันนี้ฝน 70%นะคะ
ฝนตกไปหย่อมหย่อม
เป็นหย่อมหย่อม เขาก็ฟังแล้วเขาก็งงแล้วบอกพอ นานๆประสบการณ์ถึงทราบว่าของเขาเนี่ยพยากรณ์อากาศเป๊ะ ช่วงเช้า10 โมงฝนตกช่วงบ่ายฝนตกไม่มีฝนของเขาจะเป๊ะ
ไปบ้านเราเขาทานอาหาร
บ้านเราทานอาหารบางคนนี่ผักชีนี่ไม่เอาเลยแค่ได้กลิ่นเข้าไปในร้านอาหารแค่เข้าไปในร้านอาหาร ก็บอกโอ้ไม่ไหวแล้วอาหารไทยใช้ไม่ได้ทานไม่ได้
ญี่ปุ่นที่เขาแบบ
ก็ไม่ก็ทานเซตอาหารไทยหรือเซตอาหารตามนี้
มีงานทำเข้าไม่เป็น
พอมีงานทำเข้าไม่เป็นค่ะรู้โลกไม่รู้จัก มาเดินทำงานกันโอ้เดินสวนกันสนุกสนานแต่พอว่างปุ๊บเข้าโรงพยาบาลกัน เป็นว่าเล่นเลยค่ะแล้วก็มีเสียชีวิตกันไปเป็น10 กว่าคนนะคะ ช่วงนั้นอุตายแบบไม่น่าเชื่อ แล้วก็พอทัวร์เกาหลีมาแต่เกาหลีนี่เร็วมากคือมาแค่10 ปีก็จะเริ่ม แบบไม่เอาไกด์แล้ว เริ่มจะไม่เอาไกด์ คือเขาก็เหมือนอนุรักษ์มันไม่ได้แล้วเพราะมันเขาไม่มีเปิดอบรมแล้วค่ะ
license แล้วจะมาทำเนี่ย
เมื่อก่อนนี้ยังมีสถาบันมหาลัยหลายๆสถาบันธรรมศาสตร์ก็เปิดของหนู ศิลปากร ศิลปากรจุฬาจันทร์เกษมธรรมศาสตร์เปิดหมดเลยค่ะ ก็เก็บรุ่นแรกหมด รุ่นแรกเยอะมากค่ะรุ่นแรกก็จะมีพวกเขาเรียกโกะนะคะพวกคนญี่ปุ่นที่เป็นอกซังสามีคนไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ไม่รู้ทำอะไรก็มาเป็นไกด์กันรุ่นแรกก็จะมี รุ่นเนี้ย
ห้องน้ำก่อนครับเดี๋ยวจะศาลเจ้าไปไกลฮะ ขึ้นเขาไปสองลูก
ว่าทำไมเขาถึงทำไอ้ไม้อันนี้มาเกาะนกคือคนญี่ปุ่นเนี่ยถือกำเนิดมาจากพระอาทิตย์ ค่ะนิยายเขานะคะเขาบอกว่าจักรพรรดิของเขาเนี่ยถือกำเนิดมาจากพระอาทิตย์ แล้ววันหนึ่งพระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ยทะเลาะกันพระอาทิตย์ก็เข้าไปซ่อนตัวในถ้ำทีนี้พระจันทร์ก็ ไปง้อก็คือพี่น้องกันเนี่ยค่ะไปง้อให้พี่เนี่ยออกมาส่องแสงสว่าง ก็เลยทำยังไงทำยังไงพี่ก็ไม่ยอมออกมาจากถ้ำน้องก็เลยเอานกกลับไป แล้วก็ทำเสาตัวนี้ขึ้นมาให้นกเกาะและนกก็จะไปร้องปากถ้ำแล้วพี่ชายก็จะสงสัยว่าอะไรมาร้องปากถ้ำก็จะโผล่ออกมานะคะ ก็เลยเป็นสัญลักษณ์ว่าพอพระอาทิตย์โผล่ออกมาปุ๊บก็จะเกิดแสงสว่างของโลก ก็เป็นที่มาที่ไปของเสาต้นนี้
ครับ
จึงเรียกว่า
เอาส่งการบ้านหน่อยนะคะ
เดี๋ยววันจะพาไปถ่ายรูปลงที่มันมีเสาแดงๆเดี๋ยวจะไปกันไม่ถูก
ครับ
เลยนะตรงนี้ใช่ไหม
นัดตรงนี้ 10:15นัดตรงนี้ 10:15 เดี๋ยวไปด้วยกันก่อนนะครับไปที่เสาแดงๆก่อนเดี๋ยวมากลับมาตรงนี้นะ
หอมไม่ถึง หายใจดังไปถึงชั้นแปดแล้วนี่ค่ะ ว่าไปอยู่เฉยขึ้นดัง
เอ็มเปิด Google นิดหน่อยไม่เป็นไรนะ
สวย ใช่เสาส้มจ้ะ
ถ่ายง่ายกล้องเดี๋ยวนี้ <laughs> จอใหญ่ดีนะ
ฮะ
เนี่ยซื้อมาแล้วก็สวย
นี่มันถ่าย
ถูกด้วย <laughs> แต่บ้านเราซื้อไม่ได้
ถูกก็ว่า ไม่ได้หรอกบ้านเรา
นั่นแหละเชียร์ให้ซื้อไม่ซื้อ
แค่ฟูจิที่บ้านต้องเท่าไหร่แล้ว4-5 พันแล้ว
ตอนแรกไปดูหลายคนไม่มีใครเอา
4-5 พันแล้ว แล้วมันไม่ได้เป็นกล้องแบบฟูจิของอะไรพวกเนี้ยแล้วจอมันไม่ใหญ่แบบนี้ด้วย5,000 กว่าแล้วแถมมันมีไอ้นั่นด้วย
เออ
GPS
เออ
แถมจะมีไอ้นั้นอะไรอะ ถ่าย
ของญี่ปุ่นมีตั้งแต่กล้องที่ใช้แบบกี่ทีแล้วทิ้งได้เลยอ่ะแบบมันทำแบบแบบแบบเป็น
เนี่ยเดี๋ยว <laughs> แต่นี่ก็คงทนนั่นแหละ
ค่ะนี่ดีเลย
เนี่ยเดี๋ยวเราก็กลับตรงนี้แหละ จริงมีขึ้น
หมาป่ายิ้มไม่มีเลยนะ More foxes. หมาป่าข้าว
นี่ไงหมาป่ายิ้ม
Already.
โอ้เขาให้เขียนเจ็ดเฟรม ของเราหรือเปล่า โอ้เนี่ยที่ป้าย
น้ำมันออกเรากลับขึ้นไหม พี่ขึ้นทางไหนอะออกกลับทางนี้น้องชมพวกพี่ออกกลับไปแล้วนะ พี่จะถ่ายรูปเปล่า
ได้ดูรถไฟตลอดเลย ยังไม่ได้นั่งรถไฟทีนะ
ไม่นั่งใช่ไหมอาจารย์
เดี๋ยวไม่ได้เมื่อคืนถ้าไม่เหนื่อยจะพาไปนั่งรถไฟ
เหนื่อยมาก
เออ นั่งรถไฟใต้ดิน
ไม่มีมาเฟีย มีแต่กำนันเสียกำนันเสียก็เป็นมาเฟียอยู่เหมือนกันนะคะ กำนันเสีย อำเภอนี่แหละค่ะก็ดังจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดที่ถ้าเลือกตั้งทีไร จะอยู่ได้เป็นผู้ชายคนเป็นนายกเทศมนตรีแต่ของ
กำลังรอข้ามถนน บ้านเราไม่มีไฟแดงไง
ร้อนมากค่ะร้อนมาก
เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูสัญญาณนะ เออเดี๋ยวพอสัญญาณ
ร้อนค่ะร้อนมากเลยร้อนร้อนร้อนมากเลยค่ะร้อน
ญี่ปุ่น
ชื่ออ่ะชื่อ
อาซี่
อาซี่อาซิมอาซิมอาซิม
เห็นอะไรบ้างอะทีเนี้ย ริมถนนญี่ปุ่นค่ะ รอรถบัสค่ะ
เหมือนเลยค่ะ
มีเสียงไหมคะ